มาร้านนี้ทีเด็ดที่คนแถวนี้ชอบเยอะมากอะจากที่ผมเล่าไปว่ามาเจอร้านนี้ ตอนที่ผมขับเส้นมิตรภาพแถวมวกเหล็กแล้วเลี้ยวซ้ายตามป้ายสีแดงๆนี้ไป จากนั้นก็เลี้ยวซ้ายขวาตามป้ายไปอีกนิดหน่อย ก็จะมาเจอกับร้านขวัญใจมหาชนของคนแถวนี้ ที่ผมว่ามีอีกหนึ่งเมนูที่ผมยังไม่ได้บอก และมันเด็ดจัดแบบที่ไม่เคยเจอเมนูนี้ที่ไหนมาก่อน ซึ่งไม่ใช่ผัดเผ็ดกวางจานนี้ ไม่ใช่แกงคั่วหอยขมอันนี้ด้วย ผัดสามเหม็นจานนี้ก็ไม่ใช่ หรือแม้แต่ยำโบราณที่ผมเล่าไปอันนี้ก็ยังไม่ถูก แต่ตัวลับตัวเด่นตัวดังมันคือจานนี้ นี่คือผัดนกกระทาทรงเครื่องครับ จานนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทถ้วน ซึ่งของร้านนี้เป็นตอนนี่คือเนื้อนกกระทา พอเคี้ยวลงไปนะอื้อหือมันกรวบเลย กรอบนอกแน่นในแล้วกระดูกอย่างเปราะอ่ะแล้วทีเด็ดคือลูกผัดที่มาเป็นซอสหวานเค็มเคลือบเคลือบอื้อหือโคตรกลมกล่อมผัดโคตรหอมอะคุณ แล้วยังทิ้งทวนด้วยลูกพริกกับกะเพรากรอบ ผมว่าโคตรชอบเลย และนี่คือร้านครัวพุงกางครับ อยู่แถวๆทางเลี้ยวไปมวกเหล็ก แต่เขาอยู่ในเขตปากช่องนะโคตรเต็มสิบให้สิบเอ็ดอะคุณ